ถือไปเนี่ย ระวัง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  จุ๊บ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โทรหาเบนแน่เบนยุใส มาเรียบกรุบรีบกรุบแลนู แป๊บหนึ่งรีบแป๊บเล็บกรุบเรื่องนู นั่นแหละ เราถูกในตุดบอ เบนไปไหนอ่ะ เห็นเบนไปเรียกไปให้หน่อยเร็ว โอ้โหรูปใครเต็มหมดเลยเนี่ย เอฟ ซี เข้ามายัง สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับนาริตะโตเกียว นาริตะโตเกียว มาหอดแล้วมือนี่มาคุมงาน รออยู่นะมาช้าผมงอนจริงวะซาน ตัวจริงหรออย่างนี้ไหมนี่อันนี้ใครลูกอันนี้รูปใครนี่ ลูกใครนะ ลูกใครนะ อันนี้ลูกใคร ลูกพ่ออะไร พ่ออะไร เออพ่อบี พ่อบี ลูกพ่อบี บีอะไรโนบิตะบอก ไม่เห็นเหรอ อุ้ยอุ่มน้อง มาอยู่ไหนอ่ะ คือเดินโดนแท้ บ่อนั่งเฝ้าแน่ พี่มาแล้วป่ะ โจพี่โจเข้าไปก่อนเลยหันหน้ามา ไปมามามา มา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 สวัสดีครับผมอุ้ย มามามา ใช่หรอพี่โจไปใช่หรอ พี่โจเอ้ย โจโจไปใส่ พี่โจไปใส่ พี่โจไปไหนครับ อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย วันนี้นะครับเราก็พาเจ้าของบริษัทสองคนนี้นะครับมาดูสถานที่จัดงาน meeting โตเกียวมิวสิก meeting ครั้งที่หนึ่งนะครับผม meeting ติ้งอุ้ยอะไรอ่ะวันนี้เรามาดูนี่เร็ว ที่ถ่ายรูปอลังการมากใหญ่มากดูสิ นี่นะฮะนี่เป็น backdrop ถ่ายรูปเวลา เอฟ ซี มาร่วมงานคืนนี้นะครับจุดยืนถ่ายรูปอย่าไปไกลอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวลูกไปไกลมา ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ถอยมาก่อน วันนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะครับ อี พี ที่ห้าสิบสามนะครับ เฮ้ยมาดูใครเนี่ยมาดูใครมีพี่ซีเกมไหมพี่ซีเกมอยู่ไหน พี่ซีเกมอยู่ไหน โอ้ยซีเกมอยู่นี่เอามาโชว์ดูซีเกมนี่ มาโชว์ดูซีเกมนี่อยู่ไหน นี่ไงพี่ซีเกมนะ เอาบัตรนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทย พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยอันเกี่ยวจับดูสิจับได้ไหมกล้าจับไหม อันนี้เป็นทางเข้างานนะครับโซนเข้างาน วี ไอ พี โต๊ะ วี ไอ พี โต๊ะธรรมดาโต๊ะอะไรมัน จริงๆแล้ว วี ไอ พี ทุกโต๊ะนั่นแหละ วี ไอ พี แทบทุกโต๊ะนะครับ อ่ามาลูกมาเบบีมา เขาเบอร์เท่าไหร่นะโจ โอ้ โอเคมามามาเจนนี่สวัสดีจ้าจ้าสวยพี่เจนนี่ก่อนสวัสดีจ้าสวยก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อัน แช่เนี่ยแช่ลงอัน เพจขายเพลงเนี่ยสวัสดีค่ะก่อนจ้าสวยกันสวัสดีค่ะจำได้ไหมนี่
จำได้ไหมเนี่ย
จะลืมหรือยัง
จับมือหน่อย
ปาร์ตบูดเบียร์มาสวรรค์แท้
จับได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมคะ เออมันมันลบ
โอ้โห เอามันใบใหญ่เด้อ
ลบลบ
จะ
เอาเอาก็ไปยัง ยานเดินแบบไหมนี่วันนี้มีเดินแบบนะ
มันเต็มอยู่นะ เก้าอี้ไม่ห่วงอย่างนะเนี่ย สวัสดีค่ะ ซ้อมตรงไหนแล้วคะเสร็จหรือยัง อ๋อเขามาเปิดแอร์เขาซ้อมสิ โอ้โหรูหราไฮโซมากงาน meeting อะไรนี่โจมาแม่ไม่ไปอยู่ข้างหลังกันยัง เห็นแต่ข้างหลัง พูดไปอยู่เคียงกันครับเบนพุ่น โอ้ยโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะหนึ่งนั่นแน่สิบคน อิงติงมากแน่นอิงติงมาก งานโตเกียวแฟนมีตปักโมเฮเนี่ย ไปมาปมามามากันไป ปักโมกัน เอาโต๊ะวีพีหมุนได้เหรอธรรมดาหมุนไม่ได้เหรอ โอ้ยโต๊ะโลโก้ถ่ายรายการแล้วนะ สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าคุณลุงก่อนนะสวัสดีจ้าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผมเฮ้ยรอให้ดีๆให้รอให้ดีๆครับผม เอา เดี๋ยวก็มือกับพี่นารา เท่าไหร่ เท่าไหร่กัน อันนี้สองขวบ คืออันตุลาเมื่อกี้นี่ไหมสองปีตุลาเมื่อกี้นี่ไหม แมน สิบเหรียญบอ ถ้าโอ้ยแมนหมอเกิดตุลาหมอเกิดอันมิถุนามิถุนาเอาผิดตุลาผู้นั้นตุลาผู้นั้น อันนี้สิบเก้าไออันอันนี้เดือนมิถุนา เอาไปดูข้างบนไหมไปดูไปดูเวทีไหมปะ ไปดูเวทีมาเร็ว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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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 ดึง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 ไปถ่ายรูปบนปะ ปักไหมปักได้ปะ ได้ปะ ปักหมุดขายตั๋วออนไลน์ให้หน่อยเร็วพี่เบนเอ้ยมา ยางของแท้ดูซิดูเด็กเด่นเดิน เอฟ ซี ดูซิเร็ว เดินเดินชมมาเร็ว เดินเดินชมมาเร็ว ว่าเยอะใหญ่มากงานโตเกียวแฟนมีตอลังการงานสร้างถ่ายรูปกับพ่อหน่อยมาพ่อถ่ายรูปตรงนี้มา ถ่ายตรงนี้ดีกว่าอุ้ย มานั่งตรงนี้นั่งลง <laughs> ผมแค่นั่งกันนั่ง อ่ะนั่งลงดีๆกระโปรงใช่ไหมนี่ เอาลวด มา เอาเลยหนึ่งสองสาม เปิดแฟลชเอา เปิดแฟลชเอาเออ เมื่อทำมันมีแอบอยู่ลงไปรวด ธรรมชาติถ้าลงถั่วห้อง
สองสามเยี่ยว
ยิงจองซ้ำเย่หนึ่งสองเอา เหลี่ยมตาหนึ่งสองซ้ำเย่ ไอเย่ เอาไอ้คนหนึ่งสองซ้ำไอเอ้ยเรามากระปุง หนึ่งสองซ้ำ ได้ไหม
หนึ่ง
เจ้ามานั่งเกี้ยวเหมียวเลยเดี๋ยวอุ้ยเพราะนั่นนี่ดีกว่าระวังกระโปรงนะลูกนะ มา เอาไปรถท้ายรถ
หนึ่งสองเอาเจียวเจียวเจียว เจียว ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
โอ้ย ยิ้มพี่ตีเอา ยิ้มทุกท่าเห็ด
เอาวะ
มันเหลี่ยมตาคืออะไรผมมันเหลี่ยมตาไป
เอาตุ้มหัว
อาเขาเมียในจั่วเขาบ้างอะไรในจั่วเอ้ย
มีไหมเจียว
ไม่เดี๋ยวบอสนะ พูดให้บอสได้ยินเลยว่าว่าเขาจะพูดมาเนี่ย
เจียว
เขาดูเท่าไหร่ โอ้ ใครเขียนเนื้อเพลงอะไรเนี่ย
ใช่
อะไร หมูเด้งมาหมูเด้งมาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมาเร็วหมูเด้งหมูเด้ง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  หมูเด้งเสียเรียงหลานแล้วบงส่งหมดนี่ อุ้ยมีเพลงด้วย โอ้ ว้าว ว้าว ไปดูได้ไหม
ยังไม่กลับไป
อะไรนะ เอาไปเอาไป เพลงดังอุ้ยเพลงหายแล้วหมูเด้งมาไงนี่ หมูเด้งมาไงนี่ ไปไปหาหมูเด้งไป ใครนะ ไปแล้วลูกหมูเด้งไปแล้วลูกใครไปแล้วหมูเด้งแล้ว หมูเด้งเลี้ยงเอาเด้อเด้อหมูเด้งเอ้ย เด้งเด้งเด้งไปดูข้างนอกปะ ไปดูข้างนอกปะบรรยากาศข้างนอกปะ ไปไปดูข้างนอกปะ ใครจะร้องเพลงเด้อนางเดือ โอ้ยมีลูกพ่ออยู่ในห้องน้ำด้วย ดูพ่ออยู่ในห้องน้ำอ่ะหน้าห้องน้ำน่ะ ตั้งแต่หิวข้าวไหมลูกกินข้าวปะ ป๊าดมาอะไรเงินล้าน โปสเตอร์โพสยังคะ โพสเลย โพสรวด แค่ทันตามเธอล่ะเอาฟิลเตอร์ล่ะ อันนี้อะไร อันนี้อะไรห้องน้ำว่าไง มาช้าเดี๋ยวเพลงโปรดผ่านเก็บท่าเด็ดไว้รอแล้วนะวาซาน ปื้อดูดูดูอย่าดึงอย่ากัดเสื้อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ผู้ใดนี่ ผู้ใดจะมา พ่อเจ้าบ่ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วอันนี้ใครนี่ ใคร ลูกผู้ใด <laughs> คือหัว ผู้ใดเนี่ยมาเป็นมาเป็นว่าหนาคือพ่อเจ้ามันบ่ อะไรนะ อะไรนะ พ่อบี หูจักอยู่บอกพ่อเจ้านะ โอ้ยโอ้ยเนาะอันนี้ใครน่ะอันนี้ใช่โตเกียวไหมน่ะ ใช่โตเกียวไหมน่ะน่ะนี่โตเกียวอยู่นี่ นี่นี่ใช่โตเกียวไหมนี่ ไม่รูปเจ้าบ่ มันหาพอนี่นี่นี่ อันนี้โตเกียว ว่ามันติด เพิ่นถูเพิ่นบ้างอันนี้ครับ อันนี้โตเกียวในพ่อ ฝั่งนี้ วันนี้มีอาหารการกินเป็นโต๊ะจีนนะครับเป็นโต๊ะจีนแฟนมีตพบปะ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลง ไปดูไปดูมาอะไรกันร้านปะ เบบีมาเร็วเบบีมา อันนี้เงินใครเนี่ยอุ้ยเซอร์ไพรส์ไหมนี่บอกชื่อไม่ได้ใช่ไหมนี่ จริงเหรอเงินล้าน มาอะไรเงินล้านงานแฟนมีตมาลูกมา มาอะไรเงินล้านงานแฟนมีตอาจจะไม่ต้องถามมากเพราะรู้แล้วของใครใช่ไหม ทุกคนรู้โลกก็รู้ งงไปหมด อย่าลืมใส่ข้อมูลว่า อี พี ห้าสามด้วยโอเค อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับวันนี้มีโชว์พิเศษเยอะแยะมากมายไปหมดเลยโชว์เราเยอะมาก ไปไปดูเขาเต้นไป อันนี้อันนี้เป็นพี่น้องอันนี้เป็น ทีมงานเบื้องหลังเพิ่นเฮ็ด ศิลปินมันฝากเฮ็ด เอฟ ซี ฝากทำ หมูเด้งอู้นะหมูเด้งเอ้ย ว้ายมาเดี๋ยวเผากลับลงมา ไปมานี้มา มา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  มีอะไรให้กินไหม มีสนามเด็กเล่นไหมข้างหน้าน่ะ จ้า โอ้ยงานใหญ่มากเลยจะมีโต๊ะมีชื่ออะไรโต๊ะตามชื่อนะครับ เอฟ ซี มาก็ มาตามนี้เลย ไปหมูเด้งพาไปเล่นสนามไปเล่นรอไปเล่นไปเล่นสนามเล่นเลยปะ ไปไปไปสนามเล่นไปมามามา สนามเด็กเล่นอยู่ไหนไปดูเร็วๆชิงช้าอยู่ไหน สวัสดีครับผมอุ้ยขายภายในพื้นที่มา นี่ไงนี่ไงสนามเล่นอยู่นี่ไงใกล้ๆนี่ไง เดี๋ยวหมูเด้งพาไปโอเคไหมคะเดี๋ยวพ่อจะได้สวดรอ หนูจะอยู่หนูอยู่กับพ่อไหมหนูไปกับหมูเด้ง อยู่กับพ่อก่อนไหม โอเค เอาไปเล่นรอเด้อเดี๋ยวพ่อได้สวดรอเด้อไปเบิ่งเอาเด้อนาตีเอ้ย นาตี ไปใส่ เออเบิ่งเอา เล่นรอพ่อนี้นะคะ ใครโทรใครเนี่ย อ๋อน้ำตาลอ๋อเนี่ยน้ำตาลเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี น้ำตาลพี่เลี้ยงเด็กมาแล้ว ใครนี่พี่อะไรสวัสดีค่ะยังจ้าสวยยังกอดพี่ฮารี่ให้พี่กอดพี่น้ำตาลยังเออ จุบยังคุณนะ ไปไปเรียนเขาเรียนลาเด้อแต่พ่อจะขายตัวถ่าเด้อถูกไป อยากพ้นไปอยากออกไปเรียนนั่น งานเลิศมากบรรยากาศเลิศมาก
งั้นน้องยางของนี่ก็คนแก็บตามห้อง
ใครนี่
ดับเบิล
คนดังเหรอ คนดังที่มันดื้อๆนี่เหรอ
ขอโทษบอส
คนนี้เหรอ ป้า
หายดื้อแล้วครับ หายดื้อเลยเข็ดหลาบ
ใส่มันถือแฟดบอข้างหลังหน่อย เบื้องหลังไล่บอ โทรศัพท์บออยู่ไหนอ่ะอีกเครื่องหนึ่ง งานเราใหญ่มากนะเรามีกลุ่มปิดนะครับ อันนี้ศิลปินเราเนี่ยนี่มีใครบ้างดูสิ เวอร์มากคุณนะ อันนี้ไหม อันนี้สูงตามไซส์จริงนะเขาทำตามไซส์จริง อันนี้จริงโมดิสูงขึ้นเป็นเตี้ยๆ วันนี้เรามีโชว์พิเศษนะครับ คนบนเวทีกำลังงอแงรอมานั่งอยู่นะวะซาน แล้วแต่ที่พิมพ์ไปเนาะอันนี้ก็ได้ แอดมินพูดสองพูดมันเหมือนกันจังเลย <laughs> มันคือกันแท้ซื้อคือกัน คอนสูงกับทำกันพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วราคาอุ้ยมีอันนี้มีอันนี้บริการด้วยตายแล้ว คุณ คุณดู อะไรนี่กดอะไรเหรอ อันนี้จะหัวสักหัวดอนหัวดอนไหม หัวสักหัวดอนไหม อันนี้ อันนี้อันนี้ใช่ไหมทางหนึ่งใช่ไหมนี่เบื่อใช่ไหม อ่ะเขาเป็นไหนเนี่ยจุดเบียนเขาวางไหน เอฟ ซี ฉันอ่านก่อน เด็กน้อยไปเล่นของเล่นอยู่
อยากมาร่วมงานมากค่ะอยู่ไกลปะนะ แม่ลาขอบพระคุณครับรอในกลุ่มแล้วค่ะ
น้ำตาลเลี้ยงหลานอุ้ยหิวน้ำน้ำกินได้ไหมนี่น้ำเราไหม
เกี่ยวไง
เริ่มแต่งหน้าได้เนาะ
เริ่มเลยใคร ข้างหลังเลยเด้อ
ข้างหลังมันไม่มีแอร์ครับมันไม่เปิดแอร์ด้วยหมายถึงว่า
ข้างหลังเขาเคลียร์ให้ยังเข้าไปดูยัง
อยู่ได้อยู่แต่แค่มันร้อน
กระแต้งยังก็ได้หรอดังมูไปปัญหาคนเหลือมากแล้วยัง อันนี้จุดถ่ายรูปนะครับเป็นจุดถ่ายรูปของพี่เล็กแบนโซเพิ่นเอามา สวัสดีนะครับ พี่น้องก็เบิ่งจุดถ่ายรูป
ผมรอโต๊ะอยู่เลยอ่ะ
ตัวอะไรพี่อุ้ย
วางเครื่องปริ้น
น่ารักจัง ตึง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 
วางเครื่องปริ้น
ตึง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 
เห็นว่าคุณคูเปอร์แจ้งไปแล้วแต่ว่ามันสักพักแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามให้นะครับ
เห็นไหมเนี่ย
ซื้อบัตรจิ้มลิงก์ตรงนี้นะครับวิธีการซื้อบัตรให้ดูมุมถ่ายรูปหน่อย จึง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  น่ารักจังอาน้ำตาลกับหลานๆเห็นเพื่อนเลี้ยงหลานพี่น้อง ซ้ำซ่าข่อยขายบัตร อืม สวยมากว่าไม่ได้นะ
มาเรียนผมต้อง
สวัสดีครับพี่เปิ้ลเป็นไงบ้าง เขาเขาขอตัวอะไรอย่างใช่ไหมเหมือนเขาขอ
อ๋อได้เดี๋ยวผมตามอ๋อแป๊บนึงครับ
อันนี้มีโชว์พิเศษจากทาง แดนเซอร์หญิงค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกโชว์ใหม่ล่าสุดนะครับเพื่องานนี้โดยตรงดูสิอุ้ยอลังการมาก แตกตามากอุ้ยตาแตกมาก
เมื่องานดูวันนี้แชทผมส่งมา
บอ
แชทเบิ้ง
อันนี้ก็ราคาหนึ่งร้อย ยี่สิบเก้าบาทนะครับบัตรออนไลน์กลุ่มปิด กลุ่มปิดพิเศษ เป็นอาหารเป็นโต๊ะจีนอาหารเป็นโต๊ะจีนโต๊ะอย่างพี่น้อง ทานแบบโต๊ะจีน หกโมงเย็นให้มาได้เลยนะ เอฟ ซี นะหกโมงเย็นเริ่มลงทะเบียนนะครับ หกโมงแรงเริ่มลงทะเบียน งานโตเกียวแฟนมีตครั้งที่หนึ่ง
จัดที่ขอนแก่นบ้างจะได้ไปหา
ภาคอีสานจะเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งที่หนึ่งจะเป็นโตโตเกียวที่กรุงเทพแต่ครั้งที่สองจะอยู่ที่อีสานบ้านเรานะครับ ตอนนี้สามารถซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาชมกลุ่มปิดได้นะครับบรรยากาศอันนี้ขออนุญาตสงวนสิทธิ์นะครับ เฉพาะคนที่ซื้อบัตรเท่านั้นนะครับที่จะได้รับชมนะครับ แอดมินส่งลิงก์บึ้ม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  หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ใช่ ปวงมะนาว อันนี้พรมแดงครับพี่น้องพรมแดง เดินพรมแดง ห่างบ้านมาสองปีอยากมาจังเลย หกโมงเย็นเปิดลงทะเบียนนะครับหกโมงเย็นลงทะเบียนเข้ามาในงานนะครับผม เจอลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ งานใหญ่มาก งานไม่แบ๊วนะ อยากดูจังเลยใครอยากดูซื้อบัตรได้เลยนะครับ Walk in ได้ไหมเดี๋ยวไปถามแอดมินให้ แอดมินให้ Walk in ไหม